เพชรศิวะ เพชรพรหมคุณมวยไทยครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับสัก2-3 อาทิตย์
อันนี้มาแทนไหมหรือมวยในรายการ
มาแทนครับมาแทน
รู้ตัวกี่วันรู้ตัวกี่วัน
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งเรามีรายการอยู่ไหม
ก็ซ้อมมาตลอด เดือนหน้าครับ
อ๋อเดือนหน้าพอดีเขาเลยเรียกมาก่อนก็เลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรพรหมคุณมวยไทยครับ
อยู่ที่
นนทบุรีครับ
มีใครเป็นผู้บอลซ้อมแล้วบ้างทีนี้ตอนนี้
มียอดเพชรวันพิชิตเนี่ยครับ
กับเปิดพี่ๆในใครอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
จะ21แล้วครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
177
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
60 61ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับศรีธนนชัยเนาะ
ใช่
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับ
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ก็ดูอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็ฝีมือก็ได้ครับ
วันนี้มาเจอศรีธนนชัยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องรอดูบนเวทีครับ
เหมือนต่อยตามสไตล์เราไปนะไปแก้ไขอาวุธเขาเบอร์เทียวล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
อ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อยวันนั้นต่อยกับใคร
นัดราชานนท์ครับ
เปย์มั่ง
ชนะคะแนนมา
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
125
125ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็125เมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
.6 ครับ
นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% แล้ว
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ3 โลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
80-90 แต่
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
เด็กสุรินทร์ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอน
วันนี้ขอน้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ